สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เรามาเล่าข่าวเนาะ ก็เห็นข่าวนั่นแหละค่ะเนาะว่าในหลวงของเราทรงพระเจริญยิ่งยืนนานนะคะ ก็คือบริจาคเงินหนึ่งร้อยล้านให้กับโรงพยาบาลที่สงขลาหรือหาดใหญ่เนี่ยนี่แหละค่ะจังหาดใหญ่สงขลานี่แหละค่ะเนาะ ก็คือบริจาคไปร้อยล้านนะคะ แต่คนบางคนออกมาแซะเรื่องเงินร้อยล้าน ตัวเองเคยบริจาคถึงหรือเปล่าไอ้คนที่ออกมาแซะเนี่ย จิตใจต่ำตมจริงๆนะคนพวกนี้ ไม่แซะอย่างก็แซะอย่าง จิตใจทำด้วยอะไรเนี่ย เกิดอุทกภัยภัยพิบัติต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคนหายคนอะไรทุกอย่างที่เกิดความวุ่นวายเกิดขึ้นในประเทศไทยเราความเดือดร้อนของประชาชนเนี่ย สถาบันพระมหากษัตริย์ในหลวงของเราเนี่ย บริจาคไปไม่รู้กี่พันล้านกี่หมื่นล้านกี่แสนล้านแล้วก็รู้นะคะ แต่คนพวกนี้มันมองไม่เห็นกัน มันไม่เข้าใจมันมองไม่เห็น ออกมาแซะออกมาว่าออกมาด่าออกมาด้อยค่า เอาสมองส่วนไหนคิดก็ไม่รู้ตัวเองก็ไม่เคยบริจาคได้มากเท่านี้อ่ะ ต่อให้เคยบริจาคจะเท่าเศษเสี้ยวก้อนหิน ก้อนเล็กๆ หรือเปล่าก็ไม่รู้สำหรับคนที่ออกมาแซะนะในหลวงบริจาคมาไม่รู้กี่ครั้งแล้วเนี่ย ขนาดนะคะโรงพยาบาลไฟไหม้โรงพยาบาลที่ถูกเขมรนะคะถล่มมาน่ะ ท่านก็บริจาคไปไม่รู้เท่าไหร่แล้ว แม้แต่หน่วยงานภาครัฐที่เป็นรัฐบาล ยังไม่ทันเท่าเลย ยังไม่ทันท่านเลยอ่ะ คือท่านรู้ข่าวอะไรความเดือดร้อนของประชาชนอะไรที่มันจะทำให้ประชาชนได้ใช้สอยเนี่ย ท่านทำเลยทันที ไม่ได้มีงบประมาณที่ต้องมาว่าเออตรงนี้งบประมาณต้องไปช่วยตรงนั้นคือพอท่านเห็นว่าใครเดือดร้อน ที่ไหนเดือดร้อน ท่านบริจาค เห็นไหมคะ น้ำท่วมตอนนี้คนที่ประสบภัยเนี่ย ที่จากไปอยู่ในท่านรับอนุเคราะห์หมดเลยนะนะคะ คนพวกนี้ไม่รู้เอาจิตเอาสมองส่วนไหนเนี่ย วันวันหาแต่ทางแซะ กรณีน้ำท่วมก็เหมือนกันที่มายเลิฟเจพูดไปแล้วนะครั้งหนึ่งเนี่ย ไอ้คนที่แซะไอ้เจอฝนพันปีนี่ก็คนหนึ่งแล้วนะ มาเจอคนที่แซะหนึ่งร้อยล้านเนี่ย กับการบริจาคเนี่ย เงินส่วนพระองค์ด้วยอ่ะ อย่าบอกเลยว่าไอ้ภาษีภาษีน่ะท่านไม่เคยเอาภาษีของประชาชนมาใช้จ่าย ภาษีที่ท่านเสียให้กับหน่วยงานรัฐน่ะ เท่าไหร่ต่อปีน่ะ ใช่ไหมคะทุกคนที่เป็นคนไทยแล้วเนี่ยข่าวแล้วมายเลิฟเจจะพูดถึงคุณบินด้วยเนาะที่ออกมาพูดถึงการที่ออกมาปกป้องสถาบันกับโดนหน่วยงานที่ตัวเองทำงานอยู่ไม่รู้ว่าใครอะออกมาห้ามออกมาเตือนว่าอย่าไปยุ่งนั่นเท่ากับอะไรคะทุกคนคุณมีแนวความคิดแบบไหนถึงไม่ให้คนที่รักสถาบันออกมาปกป้องบ้านเมืองปกป้องเสาหลักของประเทศไหนจะเอสื่อของรัฐบาลโดยตรงอ่ะได้เงินภาษีจากประชาชนไปหนุนสื่ออ่ะพวกช้างเจ้าอ่ะโพสอะไรลงไปผิดพลาดหน่อยลบให้หมดเลยอ่ะคือลบแทนเขาอ่ะกลัวว่าเขาจะมีข่าวด้านลบอ่ะนี่นี่สังคมไทยมันเป็นแบบนี้หนุนคนชั่วหนุนคนเลวหนุนคนที่คิดจะล้มล้างการปกครองคนไทยเราอ่ะนะคะวอนคนไทยเลยล่ะค่ะทุกคนสถาบันดีที่สุดน่ะกับประเทศไทยเรามีสถาบันหลักคือสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยช่วยเหลือประชาชนทุกอย่างอย่าให้คนที่มันคิดไม่ดีคิดชั่วคิดล้มล้างการปกครองคิดด้านลบกับสถาบันมาปล่อยข่าวมาให้ร้ายป้ายสีมาบิดเบือนข้อมูลใส่ร้ายป้ายสีสถาบันฝ่ายเดียวค่ะเราเป็นคนไทยอ่ะควรเอาสิ่งต่างๆที่ท่านทำให้ประชาชนคนไทยเนี่ยออกมาเปิดเผยให้ทั่วโลกได้รู้ต่อให้มันมีคนไทยใจต่างชาติคนไทยใจเขมรคนไทยใจพม่าคนไทยใจอะไรก็แล้วแต่ที่มันหวังเอาต่างชาติเข้ามาวุ่นวายในประเทศไทยเรานะให้มันได้รู้ว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ทำอะไรเพื่อประชาชนคนไทยมากมายไม่ต้องให้มันเข้ามายุยงปลุกปั่นคนไทยเราได้บางคนนะเห็นไหมสมัยไหนน่ะเขาเปิดเผยกันน่ะต่างชาติเปิดเผยเองโดยต่างหากเอาทุนต่างชาติมาทำกิจกรรมให้ร้ายป้ายสีสถาบันน่ะเปิดเผยจากคนต่างชาติด้วยซ้ำไปว่าเงินทุนจากไหนโอนเข้าไปอ่ะแล้วมันก็ไม่เคยเปิดเผยข้อมูลว่าได้รับบริจาคมาจากไหนบ้าง ใช่ไหมคะทุกคน นี่แหละค่ะ คนไทยเราอะตื่น มองความจริง สถาบันพระมหากษัตริย์ ปกป้องคนไทย ปกป้องบ้านเมือง ปกป้องประเทศของเราให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข ถ้านักการเมืองน่ะ มันเข้ามาน่ะ เห็นไหม วันๆทำอะไรแก้รัฐธรรมนูญ น้ำท่วมแค่ไหนมันจะบอก ไม่กล้าลงไปช่วยเดี๋ยวมีปัญหา และไอ้กกต.ก็บอกใครที่เป็นนักการเมืองไปช่วยประชาชนตอนนี้ จะต้องถูกดำเนินคดี ให้ท่านคิดใหม่ได้แล้วค่ะ วันที่บ้านเมืองเจออุทกภัย ภัยพิบัติที่มันร้ายแรง จนควบคุมไม่ได้เนี่ย ต่อให้คุณเป็นนายก หากคุณจะเอาเงินส่วนตัวของคุณเนี่ย บริจาคเข้าไปช่วยเหลือประชาชนที่เจออุทกภัยน้ำท่วมที่มันคาดไม่ถึงเนี่ย มันควรจะทำได้ ไม่ใช่สั่งห้าม นะคะทุกคน อันนี้มันมันน่าจะมีกฎหมายนะว่า ยกเว้นกรณีที่เจออุทกภัยภัยพิบัติต่างๆที่มันรุนแรงเนี่ย ต่อบ้านเมืองต่อประชาชนเนี่ย มันก็สามารถที่จะร่วมด้วยช่วยกัน ไม่ใช่ว่า โอ้ เหลืออีกร้อยแปดสิบวัน ฉันทำอะไรไม่ได้อะแค่ลงไปจ้องตาก็อิ่มได้อะ มันใช่ไหมแบบนั้นน่ะ ไปคิดดูใหม่แล้วกันนะคะ สถาบันท่านบริจาคไปเพื่อคนไทยเราเงินส่วนพระองค์ทั้งนั้นแหละค่ะ เงินที่ว่าภาษีเงินที่อะไรที่บอกเองงบประมาณแผ่นดินที่เข้างบสถาบัน ก็คือไปให้เงินเดือนทั้งนั้นแหละนะคะ แล้วก็ไปทำโครงการต่างๆที่เกิดขึ้น บางโครงการก็มีเงินส่วนพระองค์อยู่ในนั้นด้วยซ้ำไป งบประมาณเท่านั้นน่ะ มันไม่พอหรอกที่จะสร้างโครงการต่างๆให้ประชาชนนะคะ สารพัดโครงการที่ท่านทำมาตั้งแต่อดีตในหลวงรัชกาลที่เก้าจนถึงปัจจุบันนี้มันกี่พันโครงการแล้วอ่ะ ก็ทำเพื่อคนไทยทั้งนั้นนะคะ งบประมาณที่ให้ไปน่ะ ก็มีแต่ไปจ่ายค่านะคะเงินเดือนข้าราชการ ถ้าคนไทยเราไม่มีทหาร ใครจะไปปกป้องผืนแผ่นดินไทย ให้คนไทยได้อยู่ดีนอนหลับแบบนี้ล่ะคะเนาะฝากคนไทยเราด้วย อย่าให้คนที่มันชังชาติ เกลียดสถาบัน เกลียดทหารเนี่ยมานั่งแซะนั่งด่าอยู่แบบนี้ ช่วยกันออกมาปกป้องค่ะ อย่ากลัวว่าเราปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยปกป้องเสาหลักของเราเนี่ย แล้วคนไทยจะรังเกียจ แล้วเอ๊ะถ้าบริษัทไหนมันจะเอาคนที่รักสถาบันปกป้องสถาบัน ปกป้องบ้านเมืองเนี่ย ออกจากงานออกจากบริษัทของมันน่ะ ออกมาเถอะค่ะ อย่าให้เสียเกียรติตัวเองเลย ที่ไปอยู่กับคนจิตใจที่ไม่ดีต่อบ้านเมืองแบบนั้นน่ะ ไม่ภูมิใจที่จะอยู่หรอกค่ะ หรือแม้แต่คนที่โกงบ้านกินเมืองเนี่ยคุณภูมิใจหรือคุณไปทำงานอยู่ร่วมกับเขาอะ อ่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ